เคยไหมครับ ในคืนที่ฝนตกพรำๆหรือคืนที่นอนไม่หลับ คุณหยิบมือถือขึ้นมาไถฟีด เห็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน โพสต์รูปบ้านหลังใหม่ เห็นสตอรี่เพื่อนสมัยเรียนที่เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหาร หรือเห็นใครบางคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่เขากลับประสบความสำเร็จไปไกลลิบ วินาทีนั้น ความยินดีกับเขามันก็มีนะ แต่มันกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่หนักอึ้งก่อตัวขึ้นในใจมากกว่า คำถามที่เจ็บปวดที่สุดดังขึ้นมาในหัว แล้วเราล่ะ อายุเท่านี้แล้วทำไมชีวิตเรายังดูว่างเปล่าจัง ถ้าคืนนี้คุณกำลังถามตัวเองด้วยคำถามนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกครับ วางโทรศัพท์ลงก่อนนะ แล้วลองมานั่งคุยกับผมตรงนี้สักพักครับ ผมอยากเล่าเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งให้ฟัง สมมุติว่าเขาชื่อนนท์ นนท์เป็นคนขยันครับ ทำงานหนักทุกวัน ตื่นเช้าฝ่ารถติดไปทำงาน กลับห้องมาก็มืดค่ำ นนท์อายุ 30 กว่าๆ ตัวเลขที่สังคมบอกว่าควรจะตั้งตัวได้แล้ว แต่วันหนึ่ง นนท์ไปงานรวมรุ่น บทสนทนาในโต๊ะอาหารวนเวียนอยู่แค่เรื่อง เงินเดือนเท่าไหร่ ขับรถอะไร แต่งงานหรือยัง ลูกเรียนที่ไหน นนท์ได้แต่นั่งยิ้มแห้งๆ จิบน้ำเปล่า แล้วพยักหน้าตาม ในใจของนนท์เหมือนมีพายุ เขาอยากจะตะโกนบอกทุกคนว่า เฮ้ย เราก็พยายามอยู่นะ เวลานอนแทบจะไม่มีด้วยซ้ำ แต่มันได้แค่นี้จริงๆว่ะ พอกลับถึงห้องเช่าสี่เหลี่ยมเล็กๆของเขา นนท์ทิ้งตัวลงนอน เสียงนาฬิกาแขนผังเดิน ติ๊ก ติ๊ก มันไม่ได้บอกแค่เวลาครับ แต่มันเหมือนกำลังนับถอยหลังความล้มเหลวของเขา เขารู้สึกเหมือนกำลังวิ่งแข่งมาราธอนที่มองไม่เห็นเส้นชัย ยิ่งวิ่ง ยิ่งเหนื่อย และที่สำคัญ ดูเหมือนคนอื่นจะวิ่งแซงเขาไปหมดแล้ว ความรู้สึกของนนท์คือความเจ็บปวดที่เกิดจากนาฬิกาสังคมครับ เราถูกปลูกฝังมาตลอดว่า อายุ 22 ต้องเรียนจบ 25 ต้องมีเงินเก็บ 30 ต้องมีบ้าน 40 ต้องเป็นผู้บริหาร ถ้าทำไม่ได้ตามนี้ เราจะถูกตีตราว่าล้มเหลว ความทุกข์ของนนท์ไม่ได้เกิดจากการที่เขาไม่มีข้าวกิน หรือไม่มีที่นอนนะครับ แต่มันเกิดจากความน้อยเนื้อต่ำใจ ที่เอาตัวเองไปวางเทียบกับไม้บรรทัดของคนอื่น เรากำลังวิ่งตามเงาของความสำเร็จที่โลกสมมุติขึ้น จนลืมไปว่า ขาของเรา ปอดของเรา และหัวใจของเรา มันรับไหวแค่ไหน คุณครับ ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามผมนะครับ ในป่าใหญ่ มีต้นไม้สารพัดชนิด ต้นมะม่วงอาจจะใช้เวลาหลายปีกว่าจะออกผลหวานฉ่ำในขณะที่ต้นถั่วงอก โตเร็วมากภายในไม่กี่วัน หรือดอกคุณนายตื่นสาย จะบานแค่ตอนแดดออกจัดๆเท่านั้น คุณเคยเห็นต้นมะม่วงยืนเครียดแล้วด่าตัวเองไหมครับ ว่าทำไมฉันไม่ออกดอกเร็วเหมือนถั่วงอก หรือดอกทานตะวันจะร้องไห้ฟูมฟายไหม ถ้ามันไม่ได้บานในตอนกลางคืนเหมือนดอกราตรี ไม่เลยครับ ธรรมชาติไม่เคยรีบร้อน แต่ทุกอย่างก็สำเร็จตามเวลาของมัน ในทางธรรม เราเรียกสิ่งนี้ว่า เหตุปัจจัยครับ ดอกไม้แต่ละดอก มีช่วงเวลาผลิบานเป็นของตัวเอง หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า time zone ครับ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับ โอบามาเกษียณตอนอายุ 55 ทรัมป์เพิ่งเริ่มเป็นประธานาธิบดีตอน 70 บางคนเรียนจบ 22 แต่กว่าจะได้งานที่ใช่ก็ปาไป 25 บางคนแต่งงานเร็ว แต่ก็อาจจะเลิกราเร็ว บางคนแต่งงานช้า แต่มีความสุขไปตลอดชีวิต การที่คุณยังไม่มีรถคันหรูในวันนี้ ไม่ได้แปลว่าคุณเดินหลงทางนะครับ แต่มันอาจจะแปลว่า เส้นทางของคุณกำลังพาคุณเดินไปเจอความแข็งแกร่งในรูปแบบอื่น การที่คุณยังไม่สำเร็จทางวัตถุ ไม่ได้แปลว่าจิตวิญญาณของคุณไม่ได้เติบโตครับ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คุณไม่มีครับ แต่ความทุกข์เกิดจากความคิดที่วิ่งออกไปเปรียบเทียบ เมื่อไหร่ที่คุณดึงใจกลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจตรงนี้ คุณจะเห็นว่า เฮ้ย จริงๆ เราก็เก่งมากแล้วนะ ที่ผ่านเรื่องราวต่างๆ มาได้จนถึงวันนี้ ดังนั้น คืนนี้ผมอยากให้คุณทำสิ่งหนึ่งเพื่อตัวเองครับ ไม่ใช่การวางแผนหาเงินล้าน หรือกดดันตัวเองให้รีบวิ่ง แต่อยากให้คุณให้อภัยตัวเอง ให้อภัยที่กดดันตัวเองมาหนักขนาดนี้ ให้อภัยที่เผลอใจร้ายกับตัวเอง ด้วยการเอาชีวิตคนอื่นมาตัดสิน คุณไม่ได้มาช้า และคุณก็ไม่ได้มาเร็ว คุณกำลังอยู่ในเวลาที่พอดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณแล้ว ความสำเร็จไม่ได้มีหน้าตาเดียว และไม่ได้มีแค่เรื่องเงินทอง การที่คุณยังยิ้มได้ การที่คุณยังมีความหวัง หรือแม้แต่การที่คุณฟังคลิปนี้จบ นั่นก็คือความสำเร็จของการรักตัวเองแล้วครับ ค่อยๆเดินในจังหวะของคุณ ช้าหน่อย แต่ถ้าเดินอย่างมีความสุข ทุกก้าวที่ย่ำลงไป มันมีความหมายเสมอครับ คืนนี้ เลิกมองนาฬิกาของคนอื่น แล้วกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะครับ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ